วิเคราะห์บอลวันนี้ครับวันพฤหัสที่ 8 กุมภาพันธ์ 2567 อยู่กับผมเฮียโจบอลเต็งกันอีกเช่นเคยก็จะมาทำการวิเคราะห์ฟุตบอล 5 คู่กันเหมือนเดิมนะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามารับชมรับฟังการวิเคราะห์ของวันนี้กันครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับผมมาเริ่มกันที่คู่แรกครับกับศึกดัตช์ครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายระหว่างโกนิงเก้นพบกับฟอร์ตูน่าซิตาเตะกันที่สนามยูโรบอกเวลาตี 2นะครับราคาบอลเนี่ยเปิดมาที่เสมอ คู่นี้ครับเป็นการเจอกันของ 2 ทีมจากต่างลีกนะโกนิงแกนเนี่ยอยู่ที่ลีกจูปิแลลีกนะครับผมหรือลีกอันดับ 2 ของฮอลแลนด์นะครับส่วนทางด้านฟอร์ตูน่าซิตรักเนี่ยอยู่ลีกเอเรดิวิชีนะครับมาดูตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมในแต่ละลีกครับมาเริ่มกันที่โกนิงเกนนะครับผมในลีกลงเตะไป 23 นัดชนะมา 11 เสมอ 5 แพ้ไป 7 ได้มา 37 เสียไปที่ 22 นะครับผมมีอยู่ 38 แต้มตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับที่ 6 ของจูปิแลลีกนะครับส่วนทางฝั่งฟอร์ตูน่าซิตาร์ลงเตะมา 20 นัดชนะมา 6 เสมอ 6 แพ้ไป 8 ได้มา 21 เสียไป 33 มีอยู่ 24 แต้มตอนนี้เนี่ยก็อยู่อันดับที่ 10 ของศึกเอเรดิวิชีนะครับมาดูผลงานการพบกันของคู่นี้นะครับผมเคยเจอกันมา 9 ครั้งหลังสุดก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับโดยทางด้านโกนิงเกนเอาชนะฟอร์ตูน่าซิตาร์ไปที่ 4 เกมนะครับผมแล้วก็แพ้ไปที่ 4 เกมเสมอกันไป 1 เกมนะครับเกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นฟอร์ตูน่าซิตาร์นะครับผมที่เอาชนะโกนิงเกนไปที่ 3-1 และ 3 เกมล่าสุดที่เจอกันมาฟอร์ตูน่าซิตาร์ก็เอาชนะได้ทั้ง 3 เกมเลยนะครับมาดูผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้ง 2 ทีมเริ่มที่โกนิงเก้นนะครับผม 10 นัดหลังสุดก็ชนะมา 7 เสมอ 1 แพ้ไป 2 ทำเงินไปที่ 6 เกมจบเจ้า 1 เกมแล้วก็เสียไปที่ 4 เกม เกมล่าสุดนะครับผมก็บุกไปแพ้กับดอเดตมาที่1-0ด้วยนะครับแต่ถ้าย้อนกลับไป 3 นัดหลังเนี่ยพวกเขาก็เข้าวินมารวดทั้ง 3 นัดเลยนะครับมาดูทางฝั่งฟอร์ตูน่าซิตาร์กันบ้าง 10 นัดหลังสุดก็ชนะมา 5 เสมอ 2 แพ้ไป 3 นะครับทำเงินไปที่ 5 เกมจบเจ้า 1 เกมแล้วก็เสียไปที่ 4 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับทางด้านของฮีเลนวีนมาที่ 3-3 เลยนะท่านผู้ชมนะ ก็ดูอย่างนี้เนี่ย4เกมหลังสุดของซิตาร์ก็ไม่แพ้ใครมาทั้ง 4 เกมเลยนะครับมาดูเกมในบ้านของทางด้านโกนิงเก้นกันครับ เกมในบ้านของพวกเขา 8 นัดก็ชนะมา 5 เสมอ 2 แพ้ไป 1 นะครับผมทำเงินในบ้านไปเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นแล้วก็จบเจ้า 2 เกมเสียไปที่ 4 เกมนะครับถึงจะเป็นแบบนั้นแต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่แพ้ในบ้านมาถึง 7 เกมติดต่อกันแถมยังเข้าวินในบ้านมา 5 เกมรวดแล้วนะครับสำหรับทางด้านโกนิงเก้นก็ถือว่าฟอร์มในบ้านค่อนข้างร้อนแรงอยู่เหมือนกันมาดูทางฝั่งทีมเยือนฟอร์ตูน่าซิตาร์กันบ้างนะครับผมในฐานะทีมเยือน 10 นัดก็ชนะมา 4 เสมอ 1 แพ้ไปถึง 5เกมนอกบ้านทำเงินไปที่ 4 เกมจบเจ้า 1 เกมแล้วก็เสียไปที่ 5 เกมนะครับถ้าดูอย่างนี้นะครับผมเกมเยือนของพวกเขาก็ไม่แพ้มา 4 นัดติดต่อกันเข้าไปแล้วสำหรับฟอร์ตูน่าซิตาร์ก็ถือว่าร้อนแรงมาเหมือนกันนะครับมาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับผมเจ้าบ้านโกนิงเก้นของกุนซือดิกลุกเคียนตัวแทนจากจูเปแลลีกนะครับผลงานในรอบที่ผ่านมาของพวกเขาเนี่ยก็ฝ่าด่านเอาชนะเอ็กเซเตอร์ไป 2-0 ส่วนสภาพความพร้อมนั้นไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆนะครับด้านการจัดทัพคาดว่าเกมนี้เนี่ยจะวางหมากในระบบ 4-4-2 นะครับ แดนกลางเนี่ยจะวางโจอี้เปรูเปซี่กับโยฮันโฮปนะครับผมคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุน 2 กองหน้าอย่างทอมฟาเบอร์เกนและโรมาโนโพสเตมาลงล่าสกอร์ในเกมนี้ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนฟอร์ตูน่าซิตัสสโมสรจากเอเดอร์ดิวิชีนะครับผลงานในรอบที่ผ่านมาของพวกเขาเนี่ยก็เอาชนะอเมเรซิตี้ไปที่ 2-1 ด้านสภาพความพร้อมวันนี้ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆนะครับด้านการจัดทัพคาดว่าแดนนี่บุยจะมาในระบบ 3-5-1 แดนกลางจะวางโรซิเยโรเลนนะครับคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนแนวรุกอย่างอีมานกริฟฟิตและคลายเซียฮุดลงล่าตะข่ายในเกมนี้ เจ้าถิ่นโกนิงเก้นพวกเขาเป็นทีมตัวแทนจากลีกรองอย่างจูเปแลลีกนะครับที่พวกเขาที่ทำผลงานเกมเหย้าได้ดีมากๆ แมตช์นี้เตรียมเปิดรังรอรับการมาเยือนของฟูโรนาซิตาทีมจากพรีเมียร์ดัตที่เชื่อว่าน่าจะสู้กันสนุกแน่นอนเรทราคาเปิดมาให้เสมอเจ้าบ้านนะครับยอมรับว่าเป็นราคาที่ไม่น่าเสี่ยงลงทุนเอาซะเลยเพราะบอลแบบนี้เนี่ยออกได้หลายหน้าแต่ถ้าให้เลือกก็ขอแนะนำว่าอยู่ฝั่งเจ้าบ้านดีกว่านะครับถึงแม้ว่าโกนิงเก้นจะเป็นทีมจากลีกรองแต่พวกเขาก็มีผลงานในบ้านที่ดีมากๆเกมนี้เนี่ยน่าจะสู้กับฟอร์ตูน่าได้สนุกนะครับและมีโอกาสเบียดเอาชนะได้ด้วยฟันธงครับเกมนี้จัดไปที่โกนิงเก้นสกอร์ที่ผมคาดการณ์โกนิงเก้นเปิดบ้านเชื่อทางด้านฟอร์ตูน่าไปที่ 1-0 ครับ คู่ต่อมาเป็นศึกโปรตุเกสครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายระหว่างวิตอเรียกีมาไลและก็ทางด้านของกิวิเซนเต้นะครับเตะกันที่สนามเอสตาดิโอดอมอฟองโซเฮลิเก้เวลา 1:45 นาทีราคาบอลเปิดมาที่วิกตอเรียกีมาไลเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกนะครับคู่นี้เป็นการเจอกันเองของ 2 ทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกานะครับผมมาเริ่มที่เจ้าบ้านวิกตอเรียกีมาไลลงเตะในลีกไปแล้ว 20 นัดชนะมา 12 เสมอ 3 แพ้ไป 3 ได้มาแพ้ไป 5 ได้มา 32 เสียไป 20 มีอยู่ 39 แต้มนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 5ส่วนทางฝั่งกิวิเซนเต้ลงเตะไป 20 นัดเท่ากันนะก็ชนะมา 6 เสมอ 4 แพ้ไป 10 ได้มา 30 เสียไป 34 มีอยู่ 22 แต้มตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับที่ 10 ผลงานการพบกันของคู่นี้ 10 นัดหลังสุดที่เจอกันมานะครับผมก็เป็นทางฝั่งกิวิเซนเต้ที่ทำได้ดีกว่าโดยทางฝั่งกิวิเซนเต้นะครับผมเอาชนะวิกตอเรียกีมาไลไปที่ 5 เกมเสมอกันไป 1 เกมแล้วก็แพ้กับวิกตอเรียกีมาไล4 เกมนะครับแต่เกมล่าสุดที่เจอกันมาก็เป็นทางฝั่งกิวิเซนเต้นะครับผมที่เปิดบ้านตบทางด้านวิกตอเรียกีมาไลมาที่ 1-0 ด้วยมาดูผลงานแข่งขันที่ผ่านมานะครับผมวิกตอเรียกีมาไล10 นัดก็ชนะมา 7 เสมอ 2 แพ้ไป 1 พวกเขาเนี่ยทำเงินไปที่ 7 เกมนะครับจบเจ้า 1 เกมแล้วก็เสียไปที่ 2 เกมเกมล่าสุดก็บุกไปตบทางด้านของวิเซล่ามาที่ 0-1 ด้วยนะครับส่วนทางฝั่งกิวิเซนเต้นะ10 นัดหลังสุดก็ชนะมา 4 เสมอ 2 แพ้ไป 4 พวกเขาทำเงินไปที่ 4 เกมจบเจ้า 1 เกมแล้วก็เสียไปที่ 5 เกมนะครับผมเกมล่าสุดเนี่ยก็บุกไปแพ้กับเบนฟิก้ามา 3-0 แต่ก็พอเข้าใจได้นะครับแต่ถ้าย้อนกลับไป 5 นัดหลังสุดของเขาก็เพิ่งแพ้กับเบนฟิก้าเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นนะเนี่ย มาดูเกมในบ้านของทางด้าน วิตอเรียกิมาไลนะครับผมในบ้านของพวกเขา 10 นัดก็ชนะมา 8 ไม่เสมอใครแล้วก็แพ้ไปที่ 2 นะครับผมในบ้านทำเงินโคตรดีเลยทำเงินไปที่ 7 เกมนะเนี่ยแล้วก็จบเจ้า 1 เกมเสียไปที่ 2 เกมเท่านั้นนะครับถ้าดูอย่างนี้พวกเขาก็เข้าวินในบ้านมา 6 เกมรวดเข้าไปแล้วสำหรับวิตอเรียกิมาไลถือว่าผลงานในบ้านค่อนข้างโหดเอาเรื่องนะมาดูเกมเยือนของกิวิเซนเต้กันบ้างนะครับผม 10 นัดในเกมเยือนก็ชนะมา 3 ไม่เสมอใครแพ้ไปถึง 7 นะครับนอกบ้านทำเงินไปเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นแล้วก็เสียทั้งหมดเลยนะครับนอกบ้านของกิวิเซนเต้เนี่ยก็ถือว่าไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะนอกบ้านของกิวิเซนเต้ก็ถือว่าไม่ค่อยน่าจะสู้ดีเท่าไหร่นะเพิ่งชนะมาเพียงแค่ 3 เกมจาก 10 นัดหลังสุดเท่านั้นเองนะครับมาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้ง 2 ทีมนะครับผมวิกตอเรียกิมาไลเจ้าบ้านจากลีกสูงสุดอยู่ในช่วงที่ขาขึ้นจริงๆนะครับด้วยการเก็บชัยให้เห็นแบบรัวๆเลยซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจนะครับเพราะสภาพทีมขาดเพียงแค่เตลโมอาคานโยนะครับผมกองกลางวัยรุ่นที่บาดเจ็บไปตั้งแต่ซีซั่นยังไม่เปิดขณะที่ชาวซิวาแนวรุกวัย 24 ปีที่เกมบอลถ้วยรอบที่แล้วทำประตูได้ก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในวันนี้นะครับเพื่อรอผนึกกำลังร่วมกับอังเดซิวาและนูโนซานโตสช่วยกันล่าตะข่ายต่อไป ส่วนทางฝั่งกิลวิเซนเต้แขกรับเชิญจากลีกสูงสุดเหมือนกันนะครับเกมลีกนัดล่าสุดเพิ่งเสียท่าแพ้เป็นหนแรกในรอบ 5 เกมเลยทีเดียวนะครับแต่ดีหน่อยที่ว่าสภาพทีมก็ยังถือว่าสมบูรณ์นะเนื่องจากมีแข้งเดี้ยงค้างสต็อกอยู่เพียงแค่2ราย ซึ่งก็ไม่มีผลต่อการจัดทัพแน่นอนนะครับคาดว่าการจัดทัพวันนี้จะเลือกใช้งานผู้เล่นชุดใหญ่เป็นหลักด้วยการวางทางด้านของแม็กซิมโดมิงเกวสนะครับกับมูริโลคอยขับเคลื่อนเกมทางริมเส้นโดยจะมีเฟลิกคอเรอาหัวหอกวัย 23 ปียืนค้ำเดี่ยวรอใส่สกอร์คู่นี้ต้องบอกเลยว่าวัดกันที่การจัดทีมลงสนามแล้วครับเนื่องจากผลงานก่อนเจอกันก็ถือว่าสูสีเลยทีเดียวแต่สุดท้ายแล้วส่วนตัวก็ขอยกให้กับวิตอเรียกิมาไลมีลุ้นเข้าวินแล้วครับเนื่องจากพวกเขามีทีเด็ดที่ขาดก็คือการลงเล่นในบ้านที่คว้าชัยเหนือคู่แข่งมา 6 นัดซ้อนรวมทุกถ้วยเข้าไปแล้วเพียงเท่านี้เนี่ยก็ชี้ชัดให้เห็นแล้วว่าแมตช์นี้พร้อมจัดเต็มแน่นอนนะครับขณะที่กิวิเซนเต้ผู้มาเยือนฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าดูดีไม่หยอกเลยนะครับแต่การที่นัดล่าสุดเพิ่งจะโดนเบนฟิก้ายำใหญ่แพ้ไปถึง 0-3 เนี่ยก็น่าจะทำให้เสียความมั่นใจไปเยอะพอตัวเลยเหมือนกันนะครับและการออกไปเยือนวันนี้ก็มีแววแพ้ตกรอบสูงเลยเกมนี้ครับขอเลือกไปที่วิกตอเรียกีมาไลสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะครับผมวิกตอเรียกีมาไลจะเปิดบ้านตบกิวิเซนเต้ไปที่ 2-1 ครับ คู่ต่อมาก็ยังอยู่กับศึกโปรตุเกสครับนะครับผมระหว่างวิเซล่าพบกับเบนฟิก้าเตะกันที่สนามเอสตาดิโอโดวิเซล่านะครับผมเวลาตี 3:45 นาทีราคาบอลเนี่ยเปิดมาที่เบนฟิก้าเป็นฝ่ายต่อนะครับศึกโปรตุเกสครับคู่นี้เป็นการเจอกันของ 2 ทีมจากพรีเมียร์ลีกด้วยกันทั้งคู่นะครับผมมาเริ่มที่เจ้าบ้านวิเซล่า 20 นัดก็ชนะมา 2 เสมอ 7 แพ้ไป 11 ได้มา 18 เสียไป 38 มีอยู่ 13 แต้มนะครับผมตอนนี้อยู่อันดับที่ 18 ของลีกส่วนทางฝั่งเบนฟิก้านะครับผมลงเตะมา 20 นัดชนะมา 16 เสมอ 3 แพ้ไป 1 ได้มา 44 เสียไป 12 มีอยู่ 51 แต้มตอนนี้อยู่อันดับที่ 1 จากฝูงของลีกนั่นเองผลงานการพบกันคู่นี้เคยเจอกันมา 7 เกมนะครับผมก็เป็นทางฝั่งเบนฟิก้าที่เอาชนะวิเซล่าไปถึง 6 เกมนะครับผมแล้วก็เสมอกันไป 1 เกมไม่เคยแพ้กับวิเซล่าเลยนะมาดูผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาวิเซล่านะครับผม 10 นัดหลังสุดก็ชนะมา 1 เสมอ 3 แพ้ไป 6 วิเซล่าทำเงินไปที่ 3 เกมจบเจ้า 1 เกมแล้วก็เสียไปที่ 6 เกมนะครับถ้าดูอย่างนี้พวกเขาไม่ชนะใครติดต่อกันมา 4 เกมเข้าไปแล้วสำหรับวิเซล่านะครับส่วนทางฝั่งเบนฟิก้านะครับผม 10 นัดก็ชนะมา 9 เสมอ 1 แล้วก็ยังไม่แพ้ใครนะครับผมทำเงินไปที่ 7 เกมจบเจ้า 2 เกมแล้วก็เสียไปที่ 1 เกมเกมล่าสุดก็เปิดบ้านตบทางด้านของกิวิเซนเต้ไปที่ 3-0 เลยนะครับมาดูเกมในบ้านของทางด้านวิเซล่านะครับผมในบ้านวิเซล่า 10 นัดก็ชนะมาเพียงแค่ 1 เกมเสมอ 3 เกมแล้วก็แพ้ไปถึง 6 เกมนะครับผมในบ้านทำเงินไปเพียงแค่เกมเดียวจบเจ้า 1 เกมแล้วก็เสียไปที่ 8 เกมเลยละครับ 3 เกมในบ้านของพวกเขาก็แพ้รวดทั้ง 3 เกมเลยมาดูทางฝั่งเบนฟิก้าในฐานะทีมเยือน 8 นัดชนะมา 6 เสมอ 1 แพ้ไป 1 นะครับเบนฟิก้านะครับผมทำเงินนอกบ้านไปถึง 6 เกมนะครับผมแล้วก็เสียไปที่ 2 เกมเท่านั้นเอง 4 เกมหลังสุดในฐานะทีมเยือนของพวกเขาก็เข้าวินรวดเลยนะครับมาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้ง 2 ทีมนะครับผมวิเซล่าผลงานห่วยแตกสมราคาบ๊วยของลีกเช่นเคยนะครับและที่แย่ไปกว่านั้นก็คือเกมนี้เนี่ยน่าจะยังไม่มีชื่อของซามูเอลแอสซองหัวหอกฝรั่งเศสที่เจ็บเข้ามาไม่น่าจะพร้อมลงช่วยทีมแน่นอนนะครับและรวมไปถึงเปโดออติสมิดฟิลด์สเปนิชที่เดี้ยงยาวไปก่อนหน้านี้นั่นเองคาดว่าเกมบอลถ้วยวันนี้เนี่ยน่าจะส่งแข้งหลักลงสนามเกือบทั้งทีมนะครับโดยเฉพาะเกมรุกที่จะเป็นหน้าใหม่อย่างอัลเบโตโซโลอามาดูบาไซและอาจจะปิดท้ายที่นักเตะใหม่อย่างซาวาแปรตอฟรอลุ้นผนึกกำลังกันในแดนบนเบนฟิก้าแขกรับเชิญจากลีกสูงสุดเหมือนกันแต่แตกต่างกันที่ผลงานหน้าเสือที่ต่างกันราวฟ้ากับเหวนะครับขณะที่ความพร้อมมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บค้างสต็อกเพียงแค่เล็กน้อยแค่2รายเท่านั้นคาดว่าการจัดทัพวันนี้เนี่ยคงจะหมุนเวียนผู้เล่นตามสูตรนะครับแต่ตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าเนี่ยจะยังเป็นหน้าที่ของอาตูคาบราวหัวหอกบราซิเลียนที่ยังมาแล้ว2นัดติดต่อกันรับหน้าที่จบสกอร์ตามเดิม ก็มาจากลีกสูงสุดด้วยกันทั้งคู่ก็จริงนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าผลงานและตัวผู้เล่นต่างชั้นกันแบบเทียบไม่ติดเลยเนื่องจากผู้มาเยือนอย่างเบนฟิก้ากำลังอยู่ในช่วงที่ท็อปฟอร์มนะครับจากการเก็บชัยไปได้ถึง 10 จาก 11 นัดที่ลงสนามแม้ว่าเกมนี้เนี่ยจะจัดทัพชุดผสมลงก็ตามนะครับแต่ก็รับประกันได้เลยว่าแมตช์นี้รอเข้าวินล่วงหน้าที่มั่นใจแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าเจ้าบ้านก็คือทีมสุดห่วยอย่างวิเซล่าที่ผลงานไม่เอาอ่าวนะครับเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วการันตีด้วยการจบบ๊วยของลีกและส่วนตัวของผมก็มองว่าพวกเขาเนี่ยเอาเวลาไปลุ้นหนีตายในลีกยังจะมีประโยชน์มากกว่าอีกละครับเกมนี้ฟันธงครับต่อไปที่เบนฟิก้าสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะครับเบนฟิก้าจะบุกมาตบทางด้านของวิเซล่าไปที่ 1-3 คู่นี้มีลุ้นสกอร์สูงครับ คู่ต่อมาครับเป็นศึกเฟรนช์ครับระหว่าง FC รูเยนพบกับโมนาโกเตะกันที่สนามสตาร์โรแบงดิโอชองนะครับผมเวลาตี 2:45 นาทีราคาบอลเปิดมาที่โมนาโกเป็นฝ่ายต่อ1ลูกครึ่งนะครับมาดูตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนะครับผม FC ลูอองนะครับผมอยู่ในลีกลำดับที่ 3 ของฝรั่งเศสเลยนะครับผมลงเตะในลีกมา 19 นัดชนะมา 8 เสมอ 7 แพ้ไป 4 ได้มา 25 เสียไป 17มีอยู่ 31 แต้มนะครับผมตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับที่ 4 ของลีก 3 เลยนะครับส่วนทางฝั่งโมนาโกนะลงเตะมา 20 นัดชนะมา 10 เสมอ 5 แพ้ไป 5 ได้มา 37 เสียไป 28 มีอยู่ 35 แต้มตอนนี้อยู่อันดับที่ 5 ของลีกเอิงมาดูผลงานการพบกันคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับผลงานแข่งขันที่ผ่านมาของ FC รูออง 10 นัดก็ชนะมา 6 เสมอ 1 แพ้ไป 3 นะครับผมพวกเขาทำเงินไปที่ 5 เกมแล้วก็เสียไปที่ 3 เกมนะครับผม 3 เกมล่าสุดของพวกเขาเนี่ยก็ยังไม่ชนะใครเลยนะครับผมเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 นะมาดูทางฝั่งโมนาโก 10 นัดก็ชนะมา 4 เสมอ 3 แพ้ไป 3 นะครับผมโมนาโกทำเงินไปที่ 6 เกมจบแล้วก็เสียไปที่ 4 เกมนะครับผมเกมล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านเสมอกับเลออาฟมาที่ 1-1 ด้วยทำให้พวกเขาก็ไม่ชนะใครติดต่อกันมา 2 นัดนะครับผมเสมอไปทั้ง 2 เกมเลยนะเนี่ยมาดูเกมในบ้านของรูอองนะครับผมเกมในบ้านของพวกเขา 9 นัดก็ชนะมา 4 เสมอ 4 แพ้ไป 1 นะครับรูอองทำเงินในบ้านไปที่ 5 เกมแล้วก็เสียไปที่ 4 เกมนะครับ มาดูทางฝั่งโมนาโกกันบ้างในฐานะทีมเยือนของพวกเขา 10 นัดก็ชนะมา 4 เสมอ 4 แพ้ไป 2 นะครับผมนอกบ้านทำเงินสวยมากทำเงินไปถึง 6 เกมแล้วก็เสียไปที่ 4 เกมเท่านั้นนะครับแล้วพวกเขาเนี่ยก็ไม่แพ้นอกบ้านมา 5 นัดติดต่อกันเข้าไปแล้วสำหรับโมนาโกนะครับมาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับผม FC รุยองเจ้าบ้านแพ้ติดต่อกันมา 2 เกมนะครับส่วนความพร้อมเนี่ยจะหมดสิทธิ์ใช้งานอาดงโกมิดกับลูฟิเซ่อาเมดคอบองกาที่บาดเจ็บอยู่เดิมนะครับนอกนั้นก็เตรียมลุยด้วยตัวผู้เล่นชุดใหญ่พร้อมกับเปิดเกมสู้ตามแผน 3-4-3 นะครับนำมาโดย 3 กองหน้าอย่างดาเมียนล็อบบี้ซาเน่อัลเล่และโมฮัมเหม็ดอัวดานะครับส่วนทางฝั่งโมนาโกฟอร์มค่อนข้างฝืดหลังจากเสมอติดต่อกันมา 2 นัดนะครับด้านสภาพความพร้อมจะไม่มีบริวเอมโบโมกับไคโอเอนิเก้ที่พาเลทกันเจ็บต่อเนื่องรวมไปถึงทาคุมิมินามิโนะริวฟิดซินโกอิสมาเอลยาคอบและเคลแปงดิอัตตาที่เพิ่งกลับมาจากทีมชาติและบางรายก็อยู่กับชาติบ้านเกิดก็ยังไม่น่าพร้อมเช่นกันนะครับส่วนตัวหลักที่จะได้ลงเนี่ยก็จะเป็นวิซามเบนเยเดอร์กองหน้าประจำทีมประสานงานกับอเล็กซานเดอร์โกโลวินและยูซุฟโฟฟาน่า FC รุยองเนี่ยเป็นรองเยอะนะครับทั้งในแง่ของชื่อชั้นซึ่งรั้งต่ำกว่า2ดิวิชั่นนะครับแถมฟอร์มการเล่นก็กำลังย่ำแย่แพ้มา2นัดติดเสียไปถึง4ยิงคืนได้แค่ลูกเดียวให้กับคู่ต่อสู้ในลีกเดียวกันล่าสุดก็เพิ่งเสียท่าแพ้คาบ้านฉะนั้นหากไม่สามารถยกระดับขึ้นมาคงยากจะต่อกรกับทีมอันดับที่ 5 จากลีกเอิงอย่างโมนาโกนะครับอีกทั้งทีมเยือนก็มีสถิตินอกบ้านที่ดุดันกว่าเกมเหย้านะครับเมื่อยกพลทุบคู่แข่งมาถึง4จาก5เกมที่ผ่านมายิงไป9เสียไป5นะครับดังนั้นด้วยความต่างด้านเกรดบอลและผลงานเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหากับการผ่านเข้ารอบนะครับและก็น่าจะกดไปถึง2เม็ดไม่ยากราคา1ลูกครึ่งเนี่ยผมว่าวางบอลต่อดีกว่าครับสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะครับโมนาโกจะบุกมายิงทางด้านของ FC ลูอองไปที่ 1-3 ครับ มาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับผมกับศึกตุรกีครับระหว่างอันตันยาสปอร์พบกับเบซิกตัสเตะกันที่สนามคอเรนดอนเอลแลนด์พาร์คเวลา 3 ทุ่มครึ่งราคาบอลเปิดมาที่เบซิกตัสเป็นฝ่ายต่อนะครับมาดูตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนะครับผมเจ้าบ้านอันตันยาสปอร์ทีมจากซุปเปอร์ลีกนะลงเตะมา 24 นัดชนะมา 8 เสมอ 10 แพ้ไป 6 ได้มา 29 เสียไป 25 มีอยู่ 34 แต้มตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ 6 ของลีกนะครับส่วนทางฝั่งเบซิกตัสก็ลงเตะมา 24 นัดเท่ากันชนะมา 13 เสมอ 3 แพ้ไป 9 ได้มา 35 เสียไป 31 มีอยู่ 39 แต้มตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ 3 ของซุปเปอร์ลีกเหมือนกันนั่นแหละครับมาดูผลงานการพบกันคู่นี้ 10 นัดหลังสุดที่เจอกันมาก็ เป็นทางฝั่งเบซิกตัสที่ทำได้ดีกว่านะครับโดยเอาชนะอันตันยาสปอร์ไปที่ 4 เกมแพ้ไปที่ 1 เกมแล้วก็เสมอไปที่ 5 เกมนะครับผมแต่เกมล่าสุดที่เจอกันก็บุกไปแพ้กับอันตันยาสปอร์ถึงถิ่นที่3-2 เลยนะครับมาดูผลงานการแข่งขันที่ผ่านมานะครับผมอันตันยาสปอร์นะครับผม 10 นัดหลังสุดก็ชนะมา 3 เสมอ 5 แพ้ไป 2 นะครับอันตันยาทำเงินไปที่ 3 เกมจบเจ้า 3 เกมแล้วก็เสียไปที่ 4 เกมเกมล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้กับเฟเนบาเช่ไปที่0-2ทำให้พวกเขาเนี่ยไม่ชนะใครมา 2 นัดติดต่อกันเข้าไปแล้วส่วนทางฝั่งเบซิกตัสนะครับผม 10 นัดก็ชนะมา 5 เสมอ 1 แพ้ไป 4 นะครับเบซิกตัสทำเงินไปที่ 5 เกมจบเจ้าไม่มีนะครับผมแล้วก็เสียไปที่ 5 เกมเกมล่าสุดนะครับผมเหมือนจะเพิ่งฟื้นนะเพราะเปิดบ้านตบทางด้านแทบซอนสปอร์ไปที่ 2-0 นะครับเพราะถ้าย้อนกลับไป 3 นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาเนี่ยไม่ชนะใครเลยนะครับมาดูเกมในบ้านของทางด้านอันตันยานะครับผมเกมในบ้านของพวกเขา 10 นัดหลังสุดก็ชนะมา 5 เสมอ 4 แพ้ไป 1 นะครับอันตันยาทำเงินไปที่ 4 เกมจบเจ้า 1 เกมแล้วก็เสียไปที่ 4 เกมนะครับถ้าดูอย่างนี้เนี่ยก็มีแค่เกมล่าสุดที่เจอกับเฟเนเบเช่นะครับผมที่แพ้นะนอกจากนั้นถ้าย้อนกลับไป 9 เกมหลังพวกเขาในบ้านไม่แพ้ใครเลยนะครับมาดูทางฝั่งเบซิกตัสกันบ้างในฐานะทีมเยือนนะครับผม 9 นัดก็ชนะมา 5 เสมอ 1 แพ้ไป 3 เบซิกตัสนอกบ้านทำเงินดีครับทำเงินไปที่ 5 เกมแล้วก็เสียไปที่ 4 เกมเท่านั้น 2 เกมล่าสุดนอกบ้านก็ยังทำผลงานไม่ค่อยกระเตื้องเท่าไหร่เพราะแพ้มาทั้ง 2 เกมเลยนะครับมาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับผมเจ้าบ้านอันตันยาสปอร์ของกุนซือเซอร์เกนยาชิลนะครับเพิ่งจะเปิดรังแพ้กับเฟเนเบเช่0-2สำหรับความพร้อมของทีมจะหมดสิทธิ์ใช้งานซากิฟเยเฮสเฮลหัวหอกอิสราเอลวัย 28 ปีที่ติดโทษแบนอยู่เพียงแค่รายเดียวนะครับคาดว่ายาซิลเตรียมวางหมากในระบบ 4-4-3 โดยจะมีเดนี่มิโลเซวิชบิสอัสซอมบอลองกากับซีมอร์เบกิตี้ผนึกกำลังกันล่าสกอร์ในแดนหน้าส่วนทางฝั่งเบซิกตัสของกุนซือเฟร์นันโดซานโตสเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะแท็บซอนสปอร์ไป 2-0 นะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกเนี่ยจะยังไม่มีชื่อของอาตูมาซูอากูแนวรับตัวเก่งที่ติดภารกิจรับใช้ชาติอยู่เพียงแค่รายเดียวด้านการจัดทัพคาดว่าซานโตสเตรียม rotation ในระบบ 4-3-1-2 นะครับโดยจะมีเซมิคิริซอยกับเจสันมูเลกาควงคู่กันล่าตะข่ายในแดนหน้าจึงอยู่ที่ทีมเยือนเบซิกตัสซีซั่นนี้จะต่ำกว่ามาตรฐานไปเยอะเลยนะครับซึ่งทำให้สถานการณ์ในลีกหมดลุ้นแชมป์ลีกไปนานแล้วยังไงก็ตามนะครับฟอร์มล่าสุดก็ยังคงไว้ลายเปิดรังเอาชนะแฮปซอนสปอร์ที่อันดับติดกัน 2-0 น่าจะเรียกฟื้นคืนความมั่นใจกลับมาได้มากพอสมควรสอดคล้องกับเจ้าถิ่นอันตันยาสปอร์นะครับผมที่2เกมลีกท้ายเนี่ยยังไม่ชนะใครแม้ตลอด 3 รอบที่ผ่านมาจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคมาได้เรื่อยๆแต่ว่าการเผชิญหน้ากับทีมขาใหญ่ของลีกที่เหมือนจะโฟกัสบอลถ้วยนี้เหลือเกินเนี่ยดูทรงแล้วไม่น่ารอดเหมือนทุกทีนะครับเมื่อดูจากเรทกับภาพรวมทั้งคู่นะครับผมแนะนำถือหางทีมเยือนมีแววบุกมาชนะสบายนะครับฟันธงเกมนี้วางไปที่เบซิกตัสซัดไม่เลี้ยงสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะครับผมเบซิกตัสจะบุกมาตบทางด้านของอันตันยาสปอร์ไปที่ 1-2 ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2567 เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับ 5 คู่นี้ คิดเห็นเหมือนกับเฮียโจหรือเปล่า หรือจะแย้งคู่ไหนก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับเฮียโจชอบอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องเล็กๆช่องนี้ไปด้วยนะครับวันนี้เฮียโจบอลเต็งก็ต้องขอตัวลาไปก่อน กลับมาเจอกันใหม่นะครับผมพรุ่งนี้ 5 คู่กันเหมือนเดิม วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ